สวัสดีครับ ผมเสือเพชรเกียรติชัดชัยฤทธิ์เกียรตินาวีครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสี่สิบเก้าครับ
เมื่อกี้มาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ร้อยสี่สิบเก้าจุดสองครับ
น้ำหนักนี้ก็คุมมากี่โล
ปล่อยมาเลยครับกินเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
ปล่อยมาเลยนะเออ ก็ถือว่าได้เต็มกินเต็มที่
ครับได้เปรียบได้เปรียบครับ
เออ ได้เปรียบ จริงเหรอ
ได้เปรียบเรากินครับ
เออแล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ก็ซ้อมบ้านได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ขึ้นมานี่ครับ
มาเก็บตัวที่ค่าย
เกียรตินาวีครับ
เกตดาวีนะว่ามือซ้อมมีใครบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่คนเดียวครับ
อ่า ก็ซ้อมอย่างเดียวนะ
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้ต้องเจอกับใครครับเก้าหมื่นเคยเจอเขาไหม
เก้าหมื่นครับ ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นมาก่อนไหม
อ๋อเคยเห็นมาก่อนครับ
เออเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับว่ารอดูบนเวทีครับ
นะก็ล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ชกที่กตอครับ
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะคะแนนออโต้ครับ
ชนะออโต้มาชนะยังไงวันนั้น
ได้เมายกสามกับยกสี่ครับ
เออ นะ ก็ต่อยแล้วเขามีอาการ วันนี้มีหมัดเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
บูเหมือนเดิม
ครับ
เดินยกไหนดี
ก็มีโอกาสก็อัดเลยครับ
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
กำแพงครับ
ปล่อยปล่อยกิโลครับ
ปล่อยๆประมาณหกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบเจ็ดครับ
อ่าเพื่อนๆเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
สองร้อยครั้งครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อืมขอบคุณครับครับต้นไหนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
ผมเก้าหมื่น สก.สุไหงยิม
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่เก้าครับ
สบายสบายเลยได้คุมมาไหม
ครับผม คุมมา
คุมมากี่โล
สามโลครับ
สามโลนะ ก็ซ้อมอยู่ที่
ค่าย สก.สุไหงยิม
ครับ ก็มีตัวใหญ่ช่วยปั้มไหมเนี่ย
มีครับมี
มีอยู่นะ
ครับ
วันนี้มาชกเอง
ใช่ครับ
ตุกกีพาน้องมาชกเอ่อวันนี้เจอใครครับ
ครับผม เจอกับเสือเพชรครับ
เจอเสืออะไรนะ
เสือเพชร
เสือเพชรนะ เคยเห็นเขาชกไหม
เคย
เคย แล้วเคยชกเขาไหม ไม่เคย เคยเห็นเขาชกที่ไหน
ที่นี่อะครับ
เป็นไงวันนั้นมองดูละ
ก็หมัดหนักครับ หมัด
อืมก็มีน่ากลัวต้นๆ
ครับ ครับผม
แล้วมีวางเกมวางแผนไงดี
ก็น่า ต้น ๆ น่าจะบล็อกหมัดให้ดี
เออก็ตามสไตล์เราก็จะไปวัดกันไปปลายๆเนาะ
ครับผม
แล้วล่าสุดเราได้ชกที่ไหนเนี่ย
ชกที่นี่ครับ
เออ เป็นไง
ก็ชนะวันนั้นพี่หนุ่มบางพลี
อ๋อเป็นอาจารย์พี่หนุ่มบางพี
อ่า
นะวันนั้นได้ชั่งเท่าไหร่นี่
ร้อยห้าสิบ
ก็ไปปล่อยก็ใหญ่เหมือนกันแต่วันนี้ร้อยสี่เก้าก็ไม่มีปัญหา
ครับผม ไม่มีปัญหา
นะครับผมอ่ะเราล่าสุดชกเดือนไหนนะ
ชกเมื่อเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้ว ร่างกายได้ชกต่อเนื่อง
ครับผม
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
นครปฐม
ปล่อยปล่อยกิโลครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
เป็นเพศเราเป็นมวย
มวยฝีมือ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
เราสูงร้อย
ร้อยแปดสิบ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็เยอะครับ
ร้อยนะ
ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องนครปฐมแล้วก็แฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยนะครับเต็มที่แน่นอน
ครับผม ขอบคุณครับ